อันนี้คือหย่องที่เป็นหย่องเก่าดั้งเดิมของเขานะครับหันหลังให้ดูยี่ห้อ อาจจะไม่ใช่ของแท้ก็ได้นะ ซึ่งผมนอนสันนิษฐานว่า จากขุยไม้นะครับ ถ้าเราซูมเข้าไปชัดๆเห็นเนี่ย ซึ่งความนิยมของช่างตัดนั้น ในอิตาลีนั้นจะใช้ของยี่ห้อนี้กันซะส่วนใหญ่ เพราะว่าความแน่นของเนื้อไม้เห็นไหมอันนี้คือยังไม่ได้ตัดนะครับ เดี๋ยวหลังจากตัดแล้วเราจะมาโชว์ให้ดูอีกทีก็ได้ แต่ตัวนี้คือเขาตัดแล้ว คุณจะเห็นว่าบริเวณขอบด้านข้างตรงนี้นะ คุณจะเห็นชัดเลยนะเนี่ยที่นิ้วชี้ไป มันจะแบบอันนี้เป็น skill ของช่างที่ตัดความปราณีตไม่มีนะฮะมุมหักข้างบน หรือว่าจะเป็นเสี้ยนไม้อะไรที่มันเป็นขุยๆอะไรออกมาอย่างเงี้ยครับ พวกนี้คืองานที่ไม่ปราณีตนะงานปราณีตคือมีดต้องคมแล้วก็เนื้อไม้ต้องแน่น คัดออกมาแล้วจะได้สัดส่วนสวยงามด้วยได้สมมาตรนะ แล้วก็มีความบางมาก เดี๋ยวตัวนี้มาทำให้มันหนาจากหนาไปแล้วก็จะบางลงไป จากที่เมื่อกี้เราตัดนะครับ มันอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง นะ ตอนนี้เราได้อยู่ที่ สี่จุดสอง สี่จุดสาม นะ ตรงนี้ก็คือต้นเข้าไป ถ้าเราวัดก็คือต้องวัดที่ตัวด้านขานะ ก็คือ สี่จุดสอง ตาม standard ที่เขาตั้งไว้นะครับ บริเวณขาตัวด้านบนก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณสัก เอ่อ หนึ่งจุดห้า จริงๆแล้ว หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ออกมาจะเห็นว่ารายละเอียดตรงที่เก็บตรงนี้ถ้าคัดด้วยมือนะ ก็คือใช้มีดเราต้องให้มันได้สมมาตรคือกลมคือกลมจริงๆ สองข้าง แล้วก็ด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับ เรามี decoration หลายจุดนะฮะ ตรงนี้ก็เว้าทิ้ง ตรงนี้ก็ตัดทิ้ง หลังจากนั้นเรา installation ไปที่ตัวไวโอลินได้เลย ที่น้องเอามาให้ทำวันนี้เหตุผลก็คือว่าไวโอลินเขาเนี่ยหย่องมันสูง ซื้อมาจากเมืองจีนนะครับ มันก็จะไม่ได้ทำอะไรมาทั้งสิ้นเขาเรียกยังไม่ final setup ตัวนี้เราก็เลยแนะนำว่าเราต้องมานั่งตั้ง sound post ให้นะครับ ค่าแรงทำหย่องเนี่ยเวลาเราตัดไปแล้วเนี่ยจะมีค่าแรงทำ sound post อยู่ในนั้นด้วย มาตรฐานของ sound post เราใช้ตัวนี้ในการวัดนะครับ ระยะห่างคือ สาม มิลนะครับ สามถึงสอง มิล ระยะเข้าไปประชิดก็คือประมาณแค่ สอง มิลนะครับนี่ แล้วก็ดูจากที่ช่องบริเวณด้านก้นถ้ามองเห็น เราทำการเปลี่ยนสายรัดหางปลาเป็นกาไฟเพื่อให้ tension แล้วก็ overtone นั้นเพิ่มขึ้น การ set up ครั้งนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ ถ้าเป็นช่างลักษณะที่สามารถ ฟังเสียงนี้ออกแล้วจูนได้ เราก็จะ success แล้วว่า ไวโอลินเราได้ทำการ Final Setup แบบสมบูรณ์แบบ